สวัส
สวัสดีครับ มื้อนี้
เฮาสิมา
เกษตรพาม่วน
เกษตรพาม่วน
พาลูกมาเก็บบัวแดง นี่ครับ สาบัวแดง
หาบัวแดง
เก็บบัวแดงไปแกงใส่ปลา แจ๋ว มื้อนี้
แจ๋วมื้อนี้
จันมาทันแล้วดอกมื้อนี้ แต่ว่าสิมาเก็บบัวแดงไปถ่าปลาจัน ยอดพี่น้องยอด เดี๋ยวสิพาลงแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง
หนูอ่ะ
มา มานี่มา พ่อพาลงไปเอาบัวแดง มา
อุ้มหน่อย
มาสิ มาสิจ้ะ
บ่ถอดเกิบบ่พ่อ
บ่
ครับ ถอดเกิบบ่
บ่
ตาม
น้ำปลานะ อย่าให้มันเข้าปากเด้อ น้ำเด้อ เข้าใจแล้วบ่ ว้าย
ปลาหลุด
ปลาหลุด ปลาหลุด เดี๋ยวเองย่างไปดึงเข้ามาไป
พ่อการหนูมักบัวนี่ พ่อการ
นี่พี่น้อง นี่บัวแดง
นี่ที่นั่งบัวแดง
นี่บัวแดง บัวแดง
พ่อการหันนั้นลึกปะ
บ่ลึก บ่ลึก
หันก็พอ ลึกปะ
บ่ลึก บ่ลึก โอเค โอเค มันลึกอยู่บ่ลูก
บ่ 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 ซ้ำนี่ละพ่อ
ไอ้เด้อ ออกมา
หันขึ้นดิ
เออ
พุ่นมันเลิกปะ
บ่เลิก เออ อีหนูอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวมันสิบาดขา
นี่อะไรวะ
มาพี่น้องมา เก็บบัวแดง เก็บบัวแดง
เก็บบัวแดง
เก็บบัวแดง เก็บแกงปลา
พ่อการตัวนี้เอาวะ
มา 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 เอาเองดึงมา เอาแต่สายใหญ่เด้อลูก นี่
พ่อเนาะ
พุ่น เอาอีหนู ถือไว้ บ๊ายบายใส่พี่น้องเฮา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเก็บบัวแดงนะจ้า
มาเก็บบัวแดงนะจ้า เอาอย่างกัน
นี่ผมเปียกเด้อ
โอ้ย นอนอยู่เยอะสวง อยู่บ่ถึง พ่อการเอาตัวนี้ไปกับพ่อแน่ มันเยอะสวง
มาเอาเองมา มา มา มาคักเนาะ มา ว่าสิล้าง บัวแดงปลอดสาร ปลูกเองกินเอง สาบ้านเฮา สบาย
สาบ้านเฮาพี่น้อง
<laughs>
ไว้ลม
ยังล่ะพี่น้อง สีลมสมบ่ อีหลาสีลมสมบ่ลูก
ไอ้พ่อ เอาหนูวางลง โอ้ย
เอาวางไว้พี่
สีดม
นี่จมสมบ่
เออ เยอะ เยอะ เอ้ยเยอะมัน
โอเคเร็ว
โอ้ยหล่ออยู่
มา เร็วๆ ฟ้าวขึ้น
พ่อการดอกบัวมัน
จ้า บ้านภาษาอยู่บ้านเฮามันจังใสจังเย็น มาถึงมาอีก อย่าลงเลิกหลาย อย่าลงเลิกหลาย
ทำไม พ่อการ
อุ่นเอิ้นเขาเจ้ามาเล่นน้ำแน่ เล่นน้ำนำกันนะจ้า ว่าซั่น
มาเล่นน้ำนำกันได้จ้า พ่อการเก็บขึ้นไปบ่มา
เดี๋ยวพ่อเอาบัวไปไว้ก่อนเด้อ
เฮ้ เอาไว้ใส่ พ่อการสิกลับก่อน
หนู กลับก่อนจังไหน หนูสิกลับจังไหน
พ่อบ่ได้จับเวลาอยู่ว่า 2 นาที พ่อต้องขึ้นไปก่อน
สองแล้ว
ยัง
หมดเวลา
โอ้
นั่นเดี๋ยวสองให้พ่อการ จม แจกของให้พ่อการ